นี่เป็นขนสังกะตังของน้องไซบีเรียนตัวนี้นะครับที่ช่างสางออกมาจากตัวน้องนะครับ แล้วก็ตัดแต่งด้วยกรรไกรนะครับ เข้าทรงเป็นทรงกลมแบบนี้เลยนะครับ พี่ช่างสางเอาก้อนขนสังกะตังออกให้เพื่อลดความอับชื้นที่ทำให้เกิดกลิ่นอับแล้วก็ผื่นแดงผื่นคันที่ผิวหนังของน้องนะครับ ขนสังกะตังหนาๆยังเป็นแหล่งสะสมของเห็บหมัดเป็นแหล่งสะสมความร้อนในร่างกายด้วยทำให้น้องหอบในช่วงอากาศร้อนๆนะครับ อันนี้ สางขนออกให้แล้วนะครับ ถ้าไม่สางขนเนี่ยขนที่ตายแล้วพวกนี้มันจะชอบปลิวนะครับ ติดบ้านติดเสื้อผ้าเข้าไปในระบบทำความเย็นทำให้แอร์อุดตันนะ เราควรจะสางขนอาบน้ำสางขนให้น้องนะครับ อย่างน้อยสัปดาห์ละ1ครั้งนะครับ ป้องกันไม่ให้เกิดก้อนขนสังกะตังแบบนี้นะ พี่ช่างสางออกจากตัวน้องให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อาบน้ำตัดขนแล้วน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมอขอนแก่นครับดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเวียงวีนเรารับหมดนะมีบริการรับส่งมีบริการกำจัดเห็บหมัดด้วยครับรายได้ส่วนหนึ่งเราใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรแมวจรในมูลนิธิต่างๆนะครับอนุโมทนาบุญร่วมกันครับ ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ใช้บริการครับ พี่ช่างกำลังสางขนเอาขนที่ตายแล้วนะครับ ที่สะสมติดแน่นเป็นก้อนขนสังกะตังออกจากตัวน้องนะฮะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้เลยเห็นไหมครับเป็นขนเสียนะมันจะจับกันเป็นก้อนนะครับแล้วก็ยังติดอยู่กับตัวน้องแบบนี้เราต้องสางออกนะครับไม่งั้นจะอาบน้ำไม่สะอาดและขนที่ติดแน่นแบบนี้นะครับมันจะเก็บสะสมความอับชื้นไว้ทำให้เกิดกลิ่นอับแล้วก็ผื่นแดงผื่นคันที่ผิวหนังของน้องนะครับพี่ช่างจำเป็นจะต้องสางเอาขนที่ตายแล้วพวกนี้ออกก่อนที่จะไปอาบน้ำนะครับไม่งั้นมันจะอาบน้ำไม่สะอาดเกิดกลิ่นอับสะสมแล้วก็ ยิ่งโดนน้ำขนสังกะตังพวกนี้มันก็ยิ่งแน่นสะสมเข้าไปใหญ่นะครับ ทำให้น้องไม่สบายตัวนะ แล้วก็เกิดปัญหาโรคผิวหนังได้ทำให้เกิดเชื้อราเชื้อแบคทีเรียด้วยนะครับ ยังเป็นแหล่งหลบซ่อนของเห็บหมัดด้วยนะ แล้วขนที่ตายแล้วพวกนี้นะครับเวลาที่มันหลุดร่วงมันก็จะฟุ้งกระจายครับติดเข้าไปในบ้านในรถในระบบทำความเย็นนะครับทำให้แอร์ตันด้วยนะทำให้เราต้องล้างแอร์บ่อยๆ เพราะฉะนั้นควรจะหมั่นแปรงขนให้น้องอย่างน้อยสัปดาห์ละ1ครั้งหรือว่าถ้าไม่มีเวลานะครับควรจะพาน้องเข้าร้านเพื่อให้พี่ช่างอาบน้ำสางขนให้นะครับอย่างน้อยเดือนละ1ครั้งนะเพื่อที่จะสางขนเอาขนที่ตายแล้วออกจากตัวน้องครับ เดี๋ยวกลับมาดูกันนะครับว่าพี่ช่างสางขนให้น้องเสร็จแล้วเป็นยังไง <laughs> ใจเย็นลูก ใจเย็น ใจเย็นลูกใจเย็น ใจเย็นนะไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอา ไม่เอาขนเสียแล้วลูกมันต้องสางออกไม่สางออกไม่ได้
เจ็บตรงไหน
บุญรอดไม่เอา
กัดกันบ่ได้เด้ลูก
สางขนก่อนลูกไม่เอาไม่กัดพี่ช่างนะพี่ช่างยิ่งตัวเล็กอยู่ บุญรอดรู้เรื่อง ต้องสางขนเอาขนที่ตายออกจากตัวของน้องนะครับอันนี้เห็นไหม พี่ช่างสางได้แค่ ด้านบนเท่านั้นนะนี่ยังไม่หมดตัวเลยนะแล้วก็ขนติดแน่นตรงสะโพกตรงส่วนก้นด้วยนะครับอันนี้ ใจเย็นๆบุญรอด ใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวกลับมาดูกันนะครับว่าสางขนให้น้องเสร็จแล้วจะได้ขนน้องเยอะขนาดไหนนะครับ เป็นขนที่ตายหมดแล้วนะอันนี้ ใจเย็นเราใจเย็น เดี๋ยวเราอย่าเพิ่งหงุดหงิดลูกมันต้องสางขน นะเราจะเพิ่งหงุดหงิดนะเป็นขนที่ตายแล้วลูก ต้องสางออกนะอันนี้นะ ไม่งั้นมันจะไม่สะอาด
ยืนยืนรอดยืน
มันจะติดแน่นอาจจะเป็นโรคผิวหนังได้มันเราต้องเข้าใจ ใช่ไหมเก่งมาก คือขี้หงุดหงิดนะ <laughs> อย่าหันมางับกันละลูก <laughs> บุญรอดครับ บุญรอดรู้เรื่อง รู้เรื่องไหมรู้เรื่องใช่ไหม
ยิ่งไปเลย เรื่องโกนไหน
พี่ช่างกำลังตัดแต่งขนบริเวณใบหูให้กับน้องด้วยนะครับเพื่อที่จะลดความอับชื้นลดการสะสมสิ่งสกปรกนะครับและจะได้ทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นด้วยนะพี่ช่างตัดแต่งให้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ พี่ช่างกำลังอาบน้ำให้น้องไซบีเรียนนะครับน้องสีขาวล้วนสวยมากเลยนะเราจะเช็ดทำความสะอาดช่องหูให้น้องด้วยนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้มีขี้หูสะสมนะครับน้องจะได้ไม่เกิดอาการคันหูนะ ก็แนะนำให้ใช้เป็นน้ำยาเช็ดหูร่วมด้วยนะครับเอาสูตรที่ไม่มีแอลกอฮอล์นะมันจะได้ไม่เกิดอาการระคายเคืองกับช่องหูของน้องนะครับเช็ดจนกว่าจะสะอาดนะนี่พี่ช่างสาธิตให้ดูนะเช็ดอย่างน้อยสัปดาห์ละ1 ครั้งป้องกันไม่ให้มีขี้หูสะสมนะครับเราใช้เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรดูแลสุขภาพผิวหนังและขนให้กับน้องนะช่วยลดผิวแดงสิวคันแล้วก็ลดไขมันที่อยู่บนตัวสุนัขและแมวได้ด้วยครับถ้าสนใจผลิตภัณฑ์แชมพูสูตรสมุนไพรของทางร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนนะติดต่อได้ครับที่เบอร์ 0866404443 ครับ หรือว่าสนใจใช้บริการอาบน้ำตัดขนให้กับสุนัขและแมวติดต่อได้ที่เบอร์เดียวกันครับร้านเราอยู่ในสวนเกษตรม.ขอนแก่นนะหาร้านไม่เจอยังไงติดต่อสอบถามได้ครับเดี๋ยวเราจะให้ดูวิธีการบีบต่อมเหม็นให้กับน้องหมาด้วยนะเวลาที่เราอาบน้ำให้กับน้องหมาน้องแมวเนี่ยมันมีสารคัดหลั่งที่ต่อมเหม็นของน้องนะครับเราต้องบีบออกให้ไม่งั้นมันจะมีกลิ่นคาวติดตัวนะครับหลังการอาบน้ำไปแล้วนะ หมุนหน่อยลูกหมุนตัวหน่อย เก่งมากครับ บีบตรงนี้ก่อน ช่างต้องขู่ไว้ก่อนนะเพราะน้อง ชอบกระโดดนะพี่ช่างกลัวน้องกระโดดลง นิดเดียวลูกนิดเดียวนี่ครับเวลาที่เราจะบีบต่อมเหม็นนะเราจะยกหางน้องขึ้นแบบนี้นะครับแล้วก็บีบไล่ตั้งแต่ ก้นของน้องนะครับนี่ออกมานะ ใจเย็นลูกใจเย็นนี่นะฮะออกมาแล้ว ไม่ได้บีบนานนะครับ มันก็เลยมีความเป็นข้นนะครับ มีความเป็นครีมนะครับ แบบนี้นะครับ มันจะมีกลิ่นคาวนะครับ บีบให้ทุกครั้งสำหรับน้องหมาน้องแมวนะครับ ที่อาบน้ำให้นะครับ โอเคครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตร ม.ขอนแก่นครับ ขอบคุณที่รับชมครับ หลังจากพี่ช่างสางขนรอบแรกนะครับ แล้วก็ตัดขนให้กับน้องนะครับ พาน้องไปอาบน้ำเป่าขนแห้งแล้วเราก็มาสางขนกันอีกรอบนึงนะครับ วันนี้ เดี๋ยวกลับมาดูกันนะครับ ว่าพี่ช่างตัดขนเป็นทรงกลมนะครับ ตัดขนด้วยกรรไกรเสร็จแล้วเป็นยังไงนะครับ นี่เป็นขนสังกะตังของน้องไซบีเรียนตัวนี้นะครับ พี่ช่างสางออกมาจากตัวน้องนะครับ แล้วก็ตัดแต่งด้วยกรรไกรนะครับ เข้าทรงเป็นทรงกลมแบบนี้เลยนะครับ พี่ช่างสางเอาก้อนขนสังกะตังออกให้เพื่อลดความอับชื้นที่ทำให้เกิดกลิ่นอับแล้วก็ผื่นแดงผื่นคันที่ผิวหนังของน้องนะครับ ขนสังกะตังหนาๆยังเป็นแหล่งสะสมของเห็บหมัดเป็นแหล่งสะสมความร้อนในร่างกายด้วยทำให้น้องหอบในช่วงอากาศร้อนๆนะครับ อันนี้สางขนออกให้แล้วนะครับ ถ้าไม่สางขนเนี่ยขนที่ตายแล้วพวกนี้มันจะชอบปลิวนะครับ ติดบ้านติดเสื้อผ้าเข้าไปในระบบทำความเย็นทำให้แอร์อุดตันนะ เราควรจะสางขนอาบน้ำสางขนให้น้องนะครับ อย่างน้อยสัปดาห์ละ1ครั้งนะครับ ป้องกันไม่ให้เกิดก้อนขนสังกะตังแบบนี้นะ พี่ช่างสางออกจากตัวน้องให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อาบน้ำตัดขนแล้วน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นครับดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเวียงวีนเรารับหมดนะมีบริการรับส่งมีบริการกำจัดเห็บหมัดด้วยครับรายได้ส่วนหนึ่งเราใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรแมวจรในมูลนิธิต่างๆนะครับอนุโมทนาบุญร่วมกันครับ ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ใช้บริการครับ